สวัสดีครับ ที่นี่เติมฮักฟาร์มครับ กับบรรยากาศเช้าๆ อากาศดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมดอกไม้ประจำสวน เพิ่งออกดอกปีแรกครับ มาดูว่าดอกอะไรครับ ท่านจะเคยเห็นหรือไม่ นี่ครับ ดอกไม้ประจำสวนของเราเพิ่งออกปีแรกครับ นี่กำลังติดดอกเต็มต้นนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ อายุต้นได้2 ปีครับ ท่านรู้จักหรือเปล่าครับ นี่ อากาศน่าจะเหมาะกับเขานะครับ เขาออกดอกครับปีนี้ ออกเร็วมาก นั่นก็คือดอกลิ้นจี่ครับนพ1นะครับ เป็นกิ่งตอนนะครับ มาจากนครพนมนะครับนพ1ติดดอกได้นะครับ ที่กาฬสินธุ์ครับ ติดตามตอนต่อไปว่าจะติดผลหรือไม่ครับ